สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปราบปลื้มประลมลำ วันนี้เราจะมาแนะนำป้ายบังคับนะครับ ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ป้ายห้ามตรงไป ป้ายห้ามกลับรถ ป้ายห้ามแซง ป้ายห้ามจอดรถ ป้ายห้ามหยุดรถ ป้ายพีจอดรถ
พีห้ามจอด
พีห้ามจอด
ครับ
ป้ายห้ามสุดเขตบังคับ ป้ายให้ตรงไป ป้ายให้เลี้ยวซ้าย ป้ายให้เลี้ยวขวา ป้ายวงเวียน ป้ายให้รถสวนทางไปก่อน ป้ายชิดซ้าย ป้ายชิดขวา ป้ายเดินรถทางซ้าย ป้ายเดินรถทางขวา ป้ายให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ป้ายห้ามรถใหญ่แซงรถเล็ก
ครับผม
ป้ายจำกัดความสูง ป้ายจำกัดความกว้าง ป้าย 50 กิโลเมตรจำกัดความเร็ว ป้าย 10 ตัน ป้ายห้ามรถตุ๊กตุ๊ก ป้ายห้ามจักรยานเข้า และป้ายห้ามรถมอเตอร์ไซค์เข้า ป้ายห้ามรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์เข้า ป้ายห้ามใช้เสียง ป้ายห้ามรถจักรยานเข้า ป้ายห้ามรถมอเตอร์ไซค์เข้า ป้ายห้ามรถสามล้อถีบเข้า ป้ายห้ามรถสามล้อเข้า ป้ายห้ามรถเข็นเข้า ป้ายห้ามรถยนต์เข้า ป้ายห้ามรถบรรทุกเข้า ป้ายห้ามรถพ่วงเข้า ป้ายห้ามรถแทรกเตอร์หรือว่ารถทางเกษตรเข้า ป้ายหยุด ป้ายหยุดตรวจ ป้ายห้ามเข้า ป้ายขับช้าช้า ห้ามรถบรรทุกทุกชนิด
ห้ามรถทุกชนิด
ห้ามรถทุกชนิด
ครับผม
ให้ทาง
ครับ ฝากช่องหน่อยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องยูทูบเบอร์คู่หูนรกแตกนะครับ สวัสดีครับ